วัดเชิงท่าเนี่ยเป็นวัดที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยายุคต้นเพราะว่ามีพระปรางเห็นชัดเจนแล้วก็วัดเชิงท่าเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าวัดจีนท่าเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยถ้าตรงไปทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นท่าข้ามเรือเข้าสู่พระบรมมหาราชวังแล้วก็เรียกว่าวัดจีนท่าบางคนก็เรียกว่าวัดท่าคอย
ครับ อ๋อ ราชวังครับ ครับ
วัดนี้มีความสำคัญเกี่ยวองค์พระเจ้าตากสินก็คือพญาจักรีรับพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมท่านมาฝากพระเจ้าตากสินเนี่ยให้เรียนศัพท์วิชา
ที่วัดนี้
ที่วัดนี้วัดเชิงท่า
เหรอ อ่า
เรียนเพลงอาวุธเรียนขอมไทยขอมอักขระต่างๆเวทมนต์ต่างๆที่วัดนี้นะครับแล้วตอนเป็นท่านเป็นเด็กเนี่ยท่านค่อนข้างจะเกเรเป็นหัวโจกท่านก็ชอบแบบคนจีนก็มีชอบเล่นการพนันพึ่งสมภารก็เลยจับได้หลายครั้งแล้ว
ครับ
ก็ดัดนิสัยก็เลยเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินไปผูกกับบันไดผูกให้ผูกแช่น้ำไว้
ในท่าน้ำเหรอครับ
ท่าน้ำเนี่ย
มันออกมาในท่าน้ำอ่ะนะอาจารย์
ไปผูก ใช่ไปผูกท่าน้ำไว้แล้วก็เป็นการลงโทษพอรู้ตัวอีกทีเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
อ่า
น้ำขึ้นไปดูนึกว่ายังไงก็ตาย
อ่า จมน้ำแน่นอน
แต่ไปดูที่บันไดหลุดแล้วก็เด็กชายสิงห์ก็นอนอยู่ บนบันไดลอยอยู่